เดินไปตามแสงตะวัน เดินตามฝันให้แสงวันนำทาง ในทุ่งหญ้าฟ้าเบื้องบน แดดลมฝน ก็จะเปลี่ยนเป็นความงาม อย่ามัวแต่ตั้งคำถามเฮินและวันสี่คราม จนลืมความเป็นจริง ตะวันลับเส้นขอบฟ้า เมื่อรารีมา แผ่นฟ้าก็มืดไป เหนื่อยก็พักรอวันสดใส
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมานำเสนอเทคนิคการเตรียมเมล็ดก่อนเพาะของต้นมะขามป้อมไปดูกันเลยค่ะ จะพามาเก็บมะขามป้อมนะคะ เก็บไปเพาะ นี่จะพาเก็บไปเพาะนะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีเพาะมะขามป้อม นี่ เราจะเอาตรงนี้นะคะไปตากแดด แล้วก็เอาเมล็ดข้างในไปเพาะนะคะ มะขามป้อม เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ตอนนี้มากินก่อนใส่เบิร์ดเลยใส่เบิร์ดเลย ใส่หมดเลย ยังไม่ได้กินเลยน้ำลายแตกฝาดฝาดเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน ไม่ต้องดกมากก็ได้ดอกมะขามป้อม ลูกเดียวก็อยู่แล้ว สมัยก่อนเวลาเข้าไปป่าเนี่ย ได้ลูกหนึ่งในโอ้โหแกกระหายน้ำนี่ดีขนาด แล้วก็อมไว้ ชุ่มคอ ตอนนี้ไม่ฝาดเท่าไหร่ค่ะ ลูกมันใสๆจะไม่ค่อยฝาด ถ้าขมๆไอ้เขียวๆอ่ะมันจะขม กินเสร็จแล้วก็เอาเมล็ดไปเพาะอ่ะ โอ้น้ำลายแตก
พอเราได้มะขามป้อมนะคะ เราก็ มาทุบ ปอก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 จะทุบแรงนะคะ เดี๋ยวเมล็ดมันแตก แกะเนื้อทิ้ง เอาเมล็ดไว้ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ตอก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  ทำตั้งนานลืมอัดวิดีโอ แล้วก็มาทำความสะอาดเนื้อที่มันติดเมล็ดอีกรอบหนึ่งนะคะ พอเราทำความสะอาดเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หาถุงที่มันมีแบบความโปร่งหน่อยอะค่ะ เพื่อว่าเวลาที่เมล็ดมันกระเด็น มันก็จะไม่หลุดหายไปไหนนะคะ เพราะว่า เมล็ดมะขามป้อมเวลาที่มันแตกเนี่ยค่ะ มันจะมีความแรงในการกระเด็นนะคะ เราจะต้องมีถุงใส่ค่ะ เพื่อป้องกันการกระเด็นของเมล็ดนะคะ แล้วเราก็เอาไปตากแดดแต่ ตากแดด อันนี้เมล็ดมะขามป้อมตากเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีแห้งอยู่ สามสี่ เมล็ดนะคะ ก็จะเปิดให้ดู ก็จะเอามาเปรียบเทียบกันให้ดูนะคะ เวลามันปลีนี่กระเด็นปิ้วเลยนะคะ หาไม่เจอ อ่า พอมันปลีนะคะ เมล็ดสีน้ำตาลที่เราจะเอาไปเพาะ ก็จะได้ออกมาแล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็คือหนึ่งเมล็ดก็คือหนึ่งต้น หนึ่งผลของมันนี่ประมาณหกเมล็ดนะคะ ถ้ามันสมบูรณ์จริงๆเนี่ยจะมีหกเมล็ดเลยนะคะ หนึ่งผลได้หกต้น อ่า นี่แหละค่ะ เม็ดสีน้ำตาลก็คือพร้อมเอาไปปลูกแล้วนะคะ เผื่อว่าใครยังไม่รู้ อ่า อันนี้ก็เอามาให้ดูค่ะ ว่า ก่อนที่มันจะแตกอะมันเป็นยังไงนะคะ เอามือแงะนี่แข็งมากเลยนะคะ อืดไม่แตก ทีสิ อืด ไม่แตกนะคะ แต่ถ้าเอามีดกระเทาะก็น่าจะ แตกเนาะ อ่า ไม่แตกไม่เป็นไร <laughs> เรามีของแตกมาให้ดูนะคะ นี่นะคะ อืม เปรียบเทียบกัน ระหว่างแตกแล้วกับยังไม่แตกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เมล็ดสีน้ำตาลนะคะ เราก็จะเอาไปชำ เหมือนชำ เหมือนเพาะต้นไม้ ทั่วๆไปเลยค่ะ ก็ วางแล้วก็ ฝังดิน นะคะ เอาไปหว่านได้เลย แล้วก็ฝังดิน รอให้เมล็ดมันเจริญเติบโตมาเป็นต้นมะขามป้อม ถ้าสมมุติว่าเพาะเมล็ดนะคะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ปีนะคะ ถึงจะออกผล แต่ถ้าต่อกิ่งเอาเป็นเป็นต้นตอนี่ก็ได้กินเร็วนะคะ สำหรับคลิปเทคนิคการเตรียมเมล็ดก่อนเพาะนะคะ ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าสมมติว่าเพาะโตแล้วนะคะ จะเอามาให้ชมอีกรอบนึงนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอ๊ตเสรีด้วยนะคะ บ๊ายบาย